ครับ สวัสดีครับ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มื้อนี้วีระไลฟ์สไตล์ กลับมาพ้อพี่พ้อน้องนะครับนำความปรารถนาดีมาสู่พี่สู่น้องนะครับสำหรับวีระไลฟ์สไตล์ Channel ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อครับผมสำหรับวีระไลฟ์สไตล์นะครับ Channel ในมื้อนี้นะครับผม วีระไลฟ์สไตล์ Channel ก็ได้นำความปรารถนาดีมาสู่พี่สู่น้องนะครับนำสิ่งดีๆ มาสู่พี่สู่น้องนะครับ ครับวีระไลฟ์สไตล์เป็นหยังคือเว้าลาวเว้าอีสานเฮาเนาะครับวีระไลฟ์สไตล์เป็นคนภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับบอกง่ายๆนะครับ เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นไทยอุดรนะครับ ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหลายๆเด้อครับเด้อขอให้พี่น้องครับได้ติดตามช่องวีระไลฟ์สไตล์นะครับ ครับก็ขอบคุณหลายๆครับผม ครับ สวัสดีครับ